นื่อยจากเพลงเซ็ต
สวัสดีค่ะทุกคนดู documentary อยู่ค่ะ
อย่าเอียงกล้องมาทางฉัน โอ้ยน้องวี
เพราะว่า อยากมา react
ต้องทำให้เต็มที่นะสัญญาครูได้ไหม
แต่ว่าผ่านตัวเองไปแล้วค่ะทุกคน
โอเค ไปได้
สภาพ
ทุกคนไม่ต้องเข้ามา
ครูลำบากที่จะพูด
ตาเอิญแล้วทุกคน
จะใช้คำว่าอะไรดี
ใช่
ครูรู้ว่าหนูเข้าใจที่สิ่งที่ครูพูดครูเห็นในความพยายามของหนูจริงๆแต่ในการเลือกเซมสึมัน มีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆครูอยากให้หนู
เขาบอกคนนี้เอาให้สุดเลยค่ะ เขาใจร้ายจัง
ครูเริ่มคิดไม่ออก
เข้มแข็ง แล้วก็
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ครูหมดมุก
เป็นหนูอย่างที่หนูเป็นเนี่ยแหละ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปจบตรงไหนค่ะทุกคน
ดูแลทุกคนในวง แล้วก็ดูแลตัวเอง
แต่ว่าถ้าใครอยากเห็นคนโดนแกล้งนะคะ
member ที่จะเป็นเซมสึได้นั้น มันมีจำนวนจำกัดเนาะ
เธอพูดอันนั้นตอนไหนอะ
พูดอะไรอะ
การเลือกเซมสึประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆ
เฮ้ย มองต่ำอย่างเดียวเลยมองต่ำอย่างเดียว
มันเจ็บมันเจ็บ
ที่จะวิ่งเข้ามาหาเรา
มันเจ็บ
ตอนนั้นหนูน่าเกลียดมากค่ะทุกคน
แสดงความดีใจด้วยนะคะถึงติดเต็มค่ะ
เธอร้องไห้แบบ
ทำไมล่ะ ทำไมไม่ติดเราขอให้หนูตั้งใจมากๆนะ พยายามทำเพลงนี้ให้ดีๆนะ
ร้องไห้โฮเหมือนฉันเลยเธอ
เย่อ่ะ
ฉันร้องไห้เป็น
ฉันคิดว่าคนอื่นก็ร้องอ่ะไม่ได้เลย
ร้องอย่างเงี้ย
โอเคค่ะทุกคนก็
เสียชื่อไม่
ครูอยากจะ
เธอแต่
ได้
บอกว่าอย่างที่ครูบอกเนาะนี่เป็นครั้งแรกของพวกเรา มันยังขาดอะไรไป
คุณปิ่มหนาว
ในเพลง
ครั้งแรกของพวกเรามันยังขาดอะไรไป
Center
<gasps>
เพลงนี้เป็น double center นะคะ
Double center ค่ะ
เขาปรบมือแปะๆให้
ขอให้ทุกคนตั้งใจและพยายาม และมุ่งตรงไปสู่ความฝัน
ฉันเหมือนคนขายลอตเตอรี่
มุ่งไปสู่ความฝันของตัวเองแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดเพื่อที่
ไม่เธอเหมือนนั้นอะ
ฉันแต่งตัวเหมือนคนขายลอตเตอรี่ขายคือเหมือนใคร
มองกลับมาเราจะได้ไม่ต้องเสียใจ ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
เนี่ยหรอ
วันนี้ครูก็
ไม่ใช่
ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ
ที่เกี่ยวข้าวเหรอ
ไม่ใช่ไอ้
ก็ ดีใจที่ทุกคนมีเพลง
อ้อยอะอ้อยตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ของตัวเองละกันเนาะเย
เออ เหมือนแบ้บเขาฟังกลัวแบบกลัวตัวเองแบบว่าผิวแทนอะไรเงี้ยก็
โอเค
<laughs> ใส่ชุด
เฮ้ย เมื่อกี้มีเธอด้วย
เฮ้ยไม่จริงเหรอไม่เห็นนะย้อนกลับได้ปะ ไม่ทันแล้วเหรอ
เออ ซ้อมหนึ่งกลุ่ม
เออสวยๆเอ้ยน้องพิมพ์ เอ้ย เฮ้ยเขาเอาคลิปที่เราส่งการบ้านลงมาให้
อ๋อเหรอ
มาลงอ่ะ สภาพ
เอ้ย เมื่อกี้ฉันนี่หว่า
โยเกิร์ต
ฉันติดกิฟต์สตรอเบอรี่
H ค่ะโมเน่ ข้าวฟ่าง M Eve N ค่ะ
เมามาก
ตัวเดิม
ยาหยี O ค่ะตามนี้นะคะเดี๋ยวเราปรับตำแหน่งซ้อม ตามนี้ได้เลยก็ทุกคนขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วให้อภัยซึ่งกันและกันโอเคไหม
Yeah baby
โอเคงั้นครูก็
เอาจริงๆ ทำไมต้องมีฉากนี้ด้วย
ไม่เป็นไรแพนเค้กสู้ๆ ผ่านมาแล้วผ่านมาได้แล้ว เก่งมาก
เยี่ยมยอด
มาก ดู
โอ้เราได้ว้าวแพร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 วว้า ทำไมมีแต่ซีนแย่ๆทำไมฉันมีแต่ซีนแย่ๆ
นี่ถ่ายรูป
พี่มิโอริ
เอ๊ะพี่ปีน่ารัก
พี่มิโอริมาเป็นล่ามแปลภาษา
ตอนนั้นผมยังแบบ สภาพอยู่เลยอะ
แต่ฉันชอบชุดนี้มากเลยนะชุดสีเขียวใส่แล้วดูแบบ เราเหมือนกันหมดอะ
ใส่แล้วดูน่ารัก <laughs>
เออเหมือนรปภนิดหน่อย
น่ารักอะ <laughs> น่ารักอะ
ทุกคนรู้ไหมอันเนี้ยตื่นเช้ามาก เช้าแบบที่ไม่เคยเช้ามาก่อนอะ เพราะว่า ต้องตามเวลาญี่ปุ่นมันจะเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
พี่เป้น่ารักอะ
พี่เป้เต้นข้างๆหนูเลยค่ะพี่เป้กอดหนูด้วยเห็นเปล่า
นี่อวดเหรอ
ใช่เย้ อุ้ยชอบจากนี้จัง
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเอาปัดอันนี้ออกยังไงอ่ะ
เฮ้ยฉากนี้ไม่มีในเธออันนี้ไม่มีใน MV นี่
เดี๋ยวอันนี้ปัดออกยังไงอ่ะอ๋อโอเคได้แล้ว
อุ้ยในนี้ไม่มีใน MV ภาพสวยมาก
ดูดิน่ารักอ่ะเบบี้น้องเป น่ารักอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก
เอาเราอยู่ข้างกันนี่เธอ
ใช่ก็อยู่นี่แหละ
อ๋อใช่ สวยมากแม่
เฮ้ยบล็อก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่
ชุดยังขาวอยู่เลยอะตอนนั้นอะ
คือหนูว่าแต่งหน้าเสร็จคนแรก
แต่ว่าบรรยากาศไม่เป็นใจอย่างแรงนะคะฝนตกค่ะ นี่9:30แล้วเขาบอกจะหยุดตอน10 โมงก็ยังโมง
พี่เชอเป็นผู้
พี่เธอน่า
คิดได้ว่าจะไม่หยุด
ปกครอง
รักมากเลยอะ
นี่เบาลงแล้วหน่อย
เอ้ยน่ารักคิ้วๆอยากแค่เพ้อ
คือหนูว่าเป็นคิวแรกทุกคน
ตอนนี้ กับข้าวฟ่างนะคะ
งงมากเขาบ้าง
วันนี้มาถ่าย MV First Rabbit
ตาเต็มปะตาแบบ
เลิศ
ดูชุดสิคะทุกคน
สวยอะ
ความขาวแดง แล้วก็มีคืออยู่ในป่าด้วยค่ะทุกคน
เฮ้สวัสดี คน ตอนนี้เราก็ถ่ายซีนแรกเสร็จแล้ววันนี้ก็เป็น
พี่หยีสวยมาก
น่ารัก
หนู
คู่แรก
มากเลย
ชอบพี่หยี
ของวัน
ดูดิ
ชุดนี้ทรงนี้ปุ๊บเลย
คู่กับข้าวฟ่างนะคะซึ่งตอนนี้
พี่น่ารักอะ
สุดค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อ้า
นี้
เอ้ยพี่ป๊อปน่ารักอ่ะ
รอน้องมินถ่ายรูปอยู่นะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อนะคะ
ชอบรอยยิ้มพี่ป๊อปจัง
อย่าลืมติดตามชม MV ของพวกเราด้วยนะคะเย่
พี่ป๊อปทำผมทรงนี้แล้วเด็กลงประมาณแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็
50% เฮ้ ย
เฮ้ย
สำหรับวันนี้ค่ะก็คือเข้มมากๆเลยนะคะไม่ค่อยชินหน้าตัวเองเท่าไหร่คน
ไม่ใช่
สวยค่ะ
อื่นเขาว่าสวยเราก็ว่าสวยค่ะแล้วก็เราเจอคนมาค่ะทุกคน
เจอคนมา
เราเจอคนมา
<laughs> ฉันเอง
เข้าบ้างดิ เฮ้
เอ้ย
ย
Sorry ค่ะ เป็นไรอะคะ
ยังตอนนั้นยังไม่แฉะขนาดนั้น
เฮ้ยน่ารัก
เขาบอกว่าอยากได้น่ารักสดใส energy ใช่ไหมแต่ว่าแบบไม่อยากขายน่ารักอยากขายสวย
อ่า
เอ้
เอ้ย
ย
ค่ะก็หนูถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายภาพนิ่งต่อ วันนี้แต่งหน้าเต็มมากเหมือนกระต่ายไหมทุกคนหนูมีผมตรงนี้
เหมือน
ทั้งสองข้าง
ไอ้น้อง
นี่หนูชอบตรงนี้มากเป็น
หวีประจำตัว
กระต่าย
สวัสดีค่ะทุกคน
อุ้
อุ้
วันนี้นะคะเราก็
ย Korea
ย
มาถ่าย MV
girl is here
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
เอาแค่นี้แหละจบ
ทุ่งสวน
ทุ่งสวน
เอเดนนะคะทุกคนเรามาเพื่อทำการถ่าย MV First Rabbit นะคะทุกคนแล้วตอนนี้หนูก็ได้ทำการถ่ายซีน
โมเน่แบบโตขึ้นทุกวันเลยแฮะไม่ชินเลย
lip sync ไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
มันแบบโตขึ้นเรื่อยๆ
เราติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและสวัสดี
สูงด้วย
อุ้
ค่ะ
อุ้ยเลิศ
ตอนนี้
ยโคตรสวยเป็นสาวอะ
ทุกคนกำลังถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งหนูเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อตะกี้ แล้วก็เก่งมากๆ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทำ
เออ
MV First Rabbit นะคะ
อุ้ยสวย
แล้วก็นี่ก็เป็นช่วงของหนูนะคะก็นอนไปแค่2
ช่วงของหนู
ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเช้านี้สดใสค่ะก็ต้องสดใสเพราะว่าเราต้องทำงานนะคะ
ใช่ เอ้ยยังไงยังไง ยังไง
ฉันชอบลิปสีนี้มากเลยอะ
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
ลิปสีนี้สวยมากเลยอะ
ที่อัดเยอะไม่ใช่อะไรคือไม่มีเนื้อหาค่ะทุกคน
ใช่ว่าให้ดูหน้าอย่างเดียว
ตัดให้ด้วยนะคะ
ตลกอะ
ตัดออกไปเลยนะไม่เอาใส่เลย
ตัดออก ไม่เอาลง
ยังไม่มี center เลยอ๋อ center มาแล้ว
ใหญ่มาก นึกว่าจะดาวเทียม
คิดว่าจะ
เราได้รับหน้าที่มาถ่ายวอลแต่หนูเป็นคนเดียวในที่เดินอย่างนั้น
นึกว่าจานดาวเทียม ฉันว่าทรงผมนี้เหมือนกระต่ายสุดแล้ว
เดี๋ยวมาไหมคุณเห็นเธอคนนั้นไหมคะนั่นแหละค่ะ center ของเราตัดภาพไม่นี่ก็ center ของเรา เอ๊ะ
ตัวเล็กมากอุ้ยนี่ค่ะหมอกเต็มเลยค่ะทุกคนหมอกทิพย์
น่ารักอ่ะ <coughs> บอกทิปใช่
มายิ้มต่อไปเป็นกระต่ายต่อไปเอามือขึ้นมา
น่ารักมากพี่เชอ
พี่ชาบิวแบบไปกระต่ายต่อไปยิ้มต่อไปเล่นไปอุ้ยสวยมาก ก็ใครที่งงว่าเราเป็นใครเราก็จะมีการบูมตลอดให้เขารู้ <laughs> ไม่ใช่เธอบางชั้นนะ earth
ใช่ฉันบังเธอกันซีน
เอ้ยพี่เชอ น่ารักมากค่ะ
อุ้ยร้องไห้บ่อยมากเลยอะแม่
พี่เชอร้องไห้ ใช่พี่เชอร้องไห้
พี่จะร้องตั้งแต่รอบซ้อมกับพี่ลีนาแล้วอะ แต่ว่ารู้สึกว่า First Rabbit เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกดีไซน์ต่างๆอะเขาทำสวยมาก อย่างเช่นแบบเอาเลข3ไป tie-in เป็นตัว
วันที่
B อะไรอย่างเงี้ย
7 ที่
สวยมาก ร้อนมากมันเป็นอะไรที่แบบ ตกใจอยู่เด้อนั่นนั่นฉันนี่นา น่ารัก สวยนะ
อืม
เอ้ย ยิ้มอะไรขนาดนั้นน่ะ เป็นข้อความที่อัดอั้นนะคะ เดบิวต์แล้วเย้
อะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อ
โรโช ก็ตกใจไป ที่แท้โรโช โมเน่ลูกพ่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย41จงมาน้อยอยากดูเหมือนกันค่ะ
งานไวมากไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้
ใช่พี่เขาบอกอยู่ว่าจะเอามาใส่
ไม่ใช่เขาตั ดแค่ของเธอ แต่ไม่มีวันฉัน
เขาใช่ เขาบอกอยู่ว่าจะเอาเพราะว่าเป็นรถชนครั้งแรก
อ๋อ ของฉันไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว เศร้ามากเศร้ามากว่า
อ๋อ อาจจะมีอะไรพิเศษ อ่าน่าสนใจเพราะอันนี้ฉันไม่รู้ละเพราะว่ามีน้อง
น้องอะไร
น้องเมย์น้องเขาทำอะไรสักอย่างฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ทำลับๆเหมือนกันฉันก็ไม่รู้
โอเครอดู
ติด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 
เขาไม่ถ่ายวัน เขาไม่ถ่ายวันฉันน่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมรออยู่
มีอีกชัวร์ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร
แต่นี่
เอ้ยอ๋อ
แต่มันเป็น documentary เรานะ
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะฉันว่า
เอ้ย แสดงว่าเธอ spoil สำหรับ
ฉันว่าไม่มีละ
เออ ฉันก็ว่า
นี่
เรื่องร้ายที่พบเจอ
เนี่ยที่ฉันบอก
ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไป
วิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจ
นี่แหละที่ฉันบอกที่เขาอัดแบบลับ
ไม่ลังเลไม่เสียดาย
อ๋อเหรอเหรอ
จงก้าวไปเป็น
อ่าน
ๆใช่
กระต่ายตัวแรก
วันนั้นเหรอ
ใช่
ของฝูง
ไม่แต่ไม่ได้อัดวันนั้นแต่ว่าเขาพูดเขาพูด
อ๋อไม่ได้อ่านวันนั้น
We are the first.
นี่อันนี้แหละที่เขาพูดวันนั้น เป็นไกด์
แล้วเธอได้พูดปะ
ไม่ได้พูด <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าไม่รู้เขาพูดกันสองคน
หมดแล้วใช่ไหม